สบายดีสบายดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ อันนี้เฮาก็มาทดลองปลูกแตงโมเนาะ ยามแล้ง เอ่อ ปลูกผสมประสานนี่แหละท่านผู้ชม ผสมประสานกับพืชผักสวนครัวเฮาเนาะ เฮาก็สิปลูกเป็นแถวเป็นแนว เอ่อไว้เนาะ เอ่อทางพุ่นก็เป็นแถวเป็นแนวไป เอ่อนี่ แตงโมเฮาก็ได้ประมาณ เอ่ออยู่ประมาณเอ่ออาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะท่านผู้ชม ตั้งแต่ลงเอ่อเม็ดปลูกนี่ก็สิเป็นอาทิตย์กว่าๆเข้าสองอาทิตย์แล้วท่านผู้ชม แตกใบแตกยอดแล้วเนาะ เอ่อบริเวณนี้เฮาก็สิปลูกเฮาก็ใส่ปุ๋ย เอ่อปุ๋ยเอ่อขี้งงขี้งัวเนาะปุ๋ยคอกว่าซั่นเถาะ แล้วก็ปุ๋ย เอ่อยูเรียนิดหน่อยเนาะ แต่ก็มีพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยยูเรียนี่แหละ ผสมผสานเนี่ยเป็น เอ่อเป็นระวางแถวไว้เนาะ เพราะว่าเฮาสิทดลองปลูกบักโมแล้งเนาะ ในสวนผักสวนครัวเนาะ อันนี้เขาก็สิปลูกเป็น เป็นแบบเอ่อลอยฟ้าเนี่ยท่านผู้ชม เฮาก็สิเฮ็ดโรงเรือนขึ้นเนาะ หลังจากมันเป็นต้นนะเฮาก็สิเฮ็ดโรงเรือนขึ้น ให้มันขึ้นเป็น ไฟขึ้นเป็น เป็นเอ่อโรงเรือนเนาะ เฮาก็สิปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้ นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมมันเกิดเกิดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ เกิดมาบริเวณกลางๆนี่เขาจะเป็นผักผักหอม ต้นหอมเนาะ บ่ให้มันเสียพื้นที่เพราะว่าเป็นอย่างที่เพราะว่าเฮาหดน้ำ ใส่น้ำหดเนาะยามแล้งอยู่บริเวณใกล้สวนเฮา นี่เห็นบ่ท่านผู้ชม แตกใบแตกเอ่อ ใบมาพอสมควรแหละ คิดว่ามันก็ มีความชุ่มชื้นเนาะครับดิน เออ แต่ติดติดหยอดติดหยังขึ้นมาเลย เฮาก็มีปุ๋ยหมักปุ๋ยยูเรียแหละ หดน้ำ เป็นบาง มือสลับมือเว้นเนาะเบิ่งอากาศ อย่างเช้านี่มาเฮาก็หดน้ำไปรอบนึงแล้วก็ฝนตกมาใส่อีกเนาะ เอ่ออันนี้เฮาก็สิเอายามาฉีดมาหยังนำจะหน่อย กันมาลงมาแรงเนาะ เป็นการทดลองเนาะท่านผู้ชม ร่องกลางเฮาก็สิปลูกเป็นแถวเป็นแนวคือกันเห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ เออมันก็เออแตกใบแตกงามาแล้วสิบกว่ามื้อสิเข้าสองอาทิตย์เข้ามาแล้วเนาะ กำลังงามเนาะ การข้างๆนี่เขาก็ เขาก็หยอดในเด้บ่ทันละเกิดเนาะท่านผู้ชม ในแปลงแปลงหอมแปลงผักเฮาแหละ เฮาก็สิปลูกไว้เอ่อด้านข้างๆเอ่อหมู่นี้เนาะเออ เฮาก็ อยากนำไก่คือกัน เพราะว่าไก่ก็มักเข้ากินผักกินหญ้า ก็ต้อง กันไก่ไปคือกัน ก็ลองทดลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมพอมัน เออได้หดหนัก เออเฮาก็ปลูกผสมผสานในหลายสิ่งหลายอย่างไว้เนาะ เออตัวนี้เป็นการทดลองเฮาเฮาสิปลูกเป็น เออแตงโมลอยฟ้าเนาะ นี่แหละท่านผู้ชมบริเวณเอ่อตรงนี้ เฮาก็ล้อม ล้อมไว้พอสมควรเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดแปลง เอ่อเฮ็ดเอ่อเป็นโรงเรียนขึ้นเนาะ เอ่อเตรียมไม้ไผ่มาแล้วเนาะเฮาก็สิ ทำเป็นโรงโรงโรงเรียนขึ้นมา เออแล้วก็ให้เครือแตงโมนี่มันขึ้น นำตะข่ายนำโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวมาถ่าเบิงมาถ่าติดตามชมเป็นกำลังใจให้เด้อท่านผู้ชม ว่าสิได้ผลได้เอ่อเป็นหน่วยแตงโม เอ่อใหญ่งามบ่เนาะ จังใดก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ปีใหม่นี่แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม เอ่อผู้ใดบ่ทันเอ่อกดติดตามก็รบกวนกดติดตามให้เฮาได้ให้มี ยอดผู้ติดตามเอ่อ หนึ่งพัน คนเนาะ ขึ้นไปเนาะ อืมตอนนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้ผ่านกฎ YouTube ดอกเฮาก็ เอ่อลงพวกวิธีการเกษตรนี่เป็นหลักเนาะ เพื่อเผยแพร่เอ่อความรู้ทางการเกษตรเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้สนใจเนาะ เอ่อ ตัวนี้เฮาก็ เอ่อ เป็นคนที่มักการเกษตรเฮาก็นำการเผยแพร่เรื่องการเกษตรวิธีเกษตรแบบใหม่ๆเนาะ ตัวนี้เฮาสิเป็นการทดลองปลูกแตงโมยามแล้งเบิ่งในการรดน้ำสวนครัวนี่เนาะ จังไดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ลูกอีสานคนนี้จากผู้จัดการ เอ่อบริษัทนำเข้าส่งออกสินค้าเนาะเฮามา เอ่อกลับบ้านเกิดมาเอ่อเฮ็ดเกี่ยวกับกับการเกษตร เอ่อทำหัวทำสวนปลูกทุเรียนปลูกเงาะเอ่อทดลอง เอ่อบ่มีไผเฮ็ดเฮาก็ทดลองเฮ็ดเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮามักการเกษตร เปลี่ยนระบบเอ่อการ เอ่อทำพืชเชิงเดียวเนาะ เฮาก็จะปลูกเอ่อหลายๆสิ่งหลายอย่างเอ่อเพื่อให้มันมีอยู่มีกิน เอ่อตลอดไปเนาะ ตัวนี้ก็ฝากเอ่อท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจเฮาเนาะ เอ่อก็มาติดตามเบิ่งว่าแตงโมเฮาสิได้ผลส่ำใดเนาะ เอ่อที่เฮาปลูกไปนี่ก็เออ ได้เกิดเอ่อมาแล้วเริ่มสิแตกใบแตกยอดมาแล้วเนาะ นอกของเฮาก็สิบ่ใส่พวกยาฆ่าแมลงที่แบบรุนแรงเนาะ รอบๆนี่ก็เป็นพริกเป็นหยังเฮา อันนี้ก็น้ำที่เฮาใส่ก็คือน้ำบาดาลเนาะ น้ำบาดาลที่เฮาเจาะน้ำบาดาลไว้ใส่ เพื่อหยังที่เพื่อ เอ่อลดค่าใช้จ่าย เอ่อแล้วก็เพราะว่าเฮาปลูกทุเรียนเนาะท่านผู้ชม เฮาก็สิใส่น้ำพวกนี้ เป็นปัจจัยเนาะ ใส่น้ำพวกนี้เป็นปัจจัยในการทำเกษตร ยามแล้งเฮาก็ได้รดน้ำเนาะ เอ่อน้ำก็ยี่สิบเอ็ดเมตรท่านผู้ชม ที่เฮาได้เอ่อเปิดใจน้ำใส่ตอนนี้ เอ่อลงทุนเพียงเดียวท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาก็ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนั่นแหละ เอ่อกล้วยเฮาก็ประมาณ รวมๆสามร้อยกว่าต้นแหละท่านผู้ชมกล้วยน้ำว้าเนาะก็ได้ ได้กิน ได้กินได้แบ่งพี่แบ่งน้องกินนี่แหละเฮาบ่ได้ซื้อได้ขายดอก เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้มีเป้าหมายเรื่องการเอ่อค้าเป็นหลักเนาะเฮาเอามีอยู่มีกิน แบ่งปันพี่น้องให้ได้กินเนาะ เอ่อเฮาก็สิ ปลูกกล้วยเอ่อผสม ไปนำเนาะเพื่อว่าเป็นพืชพี่เลี้ยงเอ่อเกี่ยวกับเอ่อทุเรียนนำว่าซั่น อันนี้ก็คือความตั้งใจของเฮา เอ่ออีกระดับหนึ่งเนาะ จังไดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เอ่อเป็นกำลังใจเฮาเด้อเด้อ จังไดกับปีใหม่นี่ขอให้อวยพรชัยให้โชคดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ นี่ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณหลายๆสวัสดีปีใหม่เนาะ สุขภาพแข็งแรง สบายดีทุกๆคนเด้อท่านผู้ชมเลย นี่แหละวิถีชีวิตเกษตรท่านผู้ชม